ป๊าดพี่น้องเอ้ยสวัสดีพ่อแม่ เอฟซี ลาวอิงสาวน้อยเพชรมันเพลง เอฟ ซี ช่องทรง ชาแนล <laughs> เบิ่งพี่น้องเอ้ยนกขยางพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะเบ้ยมาลงอยู่หน้าพุ่นน่ะ เอ้ยมันมาหากินหยังบาดนี่ ปาดพุ่น โอ้ยพี่น้องเอ้ยไปพาไปเบิ่งไกลๆมันจะบินบ่ ฮูด บ่โอ้ยพี่น้องเอ้ยในบิ่งหน้ากับปานนั้น ไอ้เขาเขียวเลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่า บู๊ยนกขยาง เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง มืด น้ำเต็มสระพี่น้องเอ้ย น้ำเต็มสระเลยหล่นหล่นหล่นเลย ว้าวฝนเริ่มมาอีกนี่น้ำเต็มสระเลย บู๊ยพี่น้องเอ้ย เบิ่ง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  นกขยางนกขยางบู๊ยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ปื๊ด ปื๊ดพุ่น เออ หากินหยังบัดนี้ กินใส่ดงใส่เดือนกินหอยกินหยังแล้วเนาะคำน้อยเนาะโอ้ พุ่นน่ะ โอ้ย มีอีกฝูงหนึ่งอยู่ในบิ่งพุ่นนะ พุ่นนะ พี่น้องเอ้ย ป๊าดพี่น้องเอ้ย มาคันเด้อนั่น มืด พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย มืด ไปแล้วฝูงใหญ่หนึ่งนี่ยังอยู่อีก ในบิ่งหน้านะ พูดนะ เออพี่น้องเอ้ย ข้าวเริ่มเขียวดีเนาะครับ ฝนเริ่มมาพรมให้ สองสามวัน ติดๆกันนะครับแต่ไม่ไม่แรงเท่าไหร่เนาะครับเนาะแต่ก็พอชุ่มชื่น อืม มีน้ำขังบ้าง พี่น้องเอ้ย โอ้ คุณอ่ะ โอ้ พี่น้องเลย โอ้ โอ้ เออ โอ้พี่น้องเลย หากินหนอนกินไส้เดือนเนาะ เอา ลงมาเดินเล่นนาทุ่งนา ข้าวกำลังเริ่มเขียวเลยนี่ โอ้โหฝูงนก <laughs> พี่น้องเอ้ย เป็นยังไงพี่น้องเอ้ยมาแรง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 อืม อย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อเมื่อแรงเมื่อแรงมือแรงมือแรงนี้มือแรงนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์พี่น้องเอ้ย ร้อยสามสิบเก้าบาท ร้อยสามสิบเก้าบาทไลฟ์สดกลุ่มปิด ทักไปที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพง จนจะได้พบกับ พระเอกใหม่นางเอกใหม่ ที่จะมาร่วม เดินทางไปกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์ ปีหกแปดทับหกเก้า อย่าลืมเข้ากลุ่มปิดนะครับศิลปินรับเชิญมากมายนักร้องศิลปินรับเชิญมากมาย เนาะ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ ร้อยสามสิบเก้าบาทนะครับ เมื่อวานนี้ซ้อมจัดหนักจัดเต็ม นะครับใครได้ดูก็โอ้โหอลังการงานสร้างครับ จากผู้บริหารมือทอง บดโจยมนินทร์ คายอ้อคายอ้อ <laughs> ไปถึงร้อยหรือยังเนาะไปถึงร้อยล้านหรือยังเนาะคายอ้อเนาะเอาไป สนับสนุนนะครับเด้อคายอ้ออย่าลืม หกสิบเก้าบาท นะครับหกสิบเก้าบาทหกสิบเก้าบาท อย่าลืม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  นะครับ ข้าวเขียวขจี เสียงเฉียดเสียง อากาศดีอากาศดี แต่ช่วงเย็นก็ไม่แน่เนาะครับเนาะมัน เคยมาพอช่วงเย็นมาปุ๊บปั๊บตกอู้เอาแต่ว่าไลฟ์สดกลุ่มปิดสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์ น่าจะปลอดภัยเนาะ <laughs> ภาวนาให้ปลอดภัย ครับใครที่ไปไม่ได้ก็ เข้า กลุ่มปิดนะครับเนาะร้อยสามสิบเก้าบาทคุ้ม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 พี่น้อง ศิลปินมากมายได้เห็นดัดเอ่อ พระเอกนางเอกใหม่นะครับพระเอกนางเอกใหม่นะครับทั้งสองวง ร่วมแจมกันสนุกสนานม่วนกุ๊บพี่น้องเลย ศิลปินมากหน้าหลายตานะครับศิลปินรับเชิญนักร้องรับเชิญอีกมากมายนะครับเนาะ อย่าลืมอย่าลืม ฝากไปด้วย แล้วก็อย่าลืมคายอ้อคายอ้อเอาดันดันดันให้ถึงร้อยล้าน สนับสนุนบอสโจ ผู้บริหารนะครับ ครับเอาสำหรับคลิปนี้นี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับฝากกดติดตามช่องทรง ชาแนลนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องขอบคุณทุกไลค์หัวใจทุกดวงขอบคุณทุกการติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับสวัสดีครับ